รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Toyota Prius No One Else True Move H 3G Plus และ Wi-Fi บัตรเครดิต Aeon Royal Kit Plus น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนีเที่ยวค่ะ หนีมานอนวันนี้นะคะคุณผู้ชมจะเป็นพี่ฟลุกค่ะ พี่ฟลุกก็จะพาหนีไปนอน แต่ว่าจะพาหนีไปนอนที่ไหนอันนี้เลยขออุบไว้ก่อนนะคะ ส่วนช่วงหนีมาเที่ยวค่ะ ใครที่คิดถึงสาวเซ็กซี่ของเรานะคะ วันนี้เขากลับมาแล้วค่ะ น้องโบวี่นั่นเองนะคะ โบวี่จะพาไปเที่ยวที่ Coco Splash Water Park ค่ะ เราต้องมาลุ้นกันค่ะคุณผู้ชมว่าวันนี้จะเห็นหุ่นสวยๆ ของน้องโบวี่ในชุดบิกินี่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ส่วนช่วงท้ายรายการนะคะ ช่วงหนีมาโชว์ค่ะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมจะเป็นการโชว์ทำเสียงปืนให้เป็นเสียงดนตรีค่ะ น่าสนใจใช่ไหมคะ ทั้งหมดนี้นะคะอยู่ในรายการหนีเที่ยววันนี้ค่ะ พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่แล้วกลับมาหนีเที่ยวกันค่ะ
สนับสนุนโดย Toyota Prius No One Else บัตรเครดิต Aeon Royal Kit Plus ให้คุณบินได้ไกล ใหม่ได้เยอะ เต้าหู้ไข่พร้อมทาน Daughter Brand
Hey, nice to meet you, what's your name? I saw you walking up my way, girl. Oh, maybe we could spend the day. We could lay my jacket out on the sand and do something. I'm sorry that my hair's so wet. I'm sorry, girl, but have we met before? It's not something that I'd forget.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะเข้าสู่ช่วงนี้มานอนครับวันนี้นะฮะผมพาคุณผู้ชมหนีมานอนกันที่พัทยาครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กันที่โรงแรมที่มีชื่อว่า Cape Dara เป็นโรงแรมที่เพิ่งเปิดมาได้ประมาณปีเดียวเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็ฮอตฮิตติดอันดับเรียกว่าห้องพักเต็มตลอดเวลานะครับสังเกตได้จากผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวเราจะเห็นกันนะฮะว่าดูเนี่ยมองไปนะเป็นสระว่ายน้ำมีคนตลอดเวลานะฮะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเจ้าของของที่นี่ฮะจะมาพาเราไปดูว่าทำไมมันถึงฮอตและฮิต ตามผมมาเลยครับ
And when the sun comes up tomorrow, I'ma walk you home. All I wanna do is hang with you every day in summer shade. All I wanna do is be with you, be with you. Oh yeah, all I
คุณผู้ชมครับผมยืนอยู่กับคุณโบนะฮะซึ่งเป็นเจ้าของที่นี่สวัสดีครับคุณโบครับ
สวัสดีค่ะ
นี่เดี๋ยววันนี้คุณโบจะแนะนำให้เรารู้ว่าโรงแรมนี้ทำไมถึงได้เพิ่งเปิดแล้วฮอตฮิตได้นี่จากที่ได้ดูนะฮะรอบๆอันนี้คือส่วนของ
ได้
outdoor lobby
ใช่ค่ะ
ครับซึ่งลมดีมาก
ใช่ ตรงนี้เป็นทางลมผ่านเลยค่ะ
พอดีเป๊ะเลยนะฮะ
เป็นแบบ first impression ที่ดีมาก
คือถ้าเกิดว่าเข้ามาคุณผู้ชมแล้วแบบว่าหนึ่งไม่มีแอร์แล้วร้อน เซ็งเลยนะ
ใช
นี่เข้ามาคือเสียงคุณผู้ชมอาจจะได้เสียง
่
เนี่ยคือที่ออกมาจากไมค์มันคือลมนะฮะแล้วก็มองไปก็คือเป็นทะเลแล้วก็สระว่ายน้ำแล้วก็มีคนว่ายน้ำอย่างมีความสุข
เสียงลม ค่ะ ใช่
รู้เลยว่าเขาดูมีความสุข
ถูกต้อง
เมื่อวานนี้ตอนผมไปเช็คอินคือที่เนี่ยหนีมานอนเรียบร้อยแล้วก็เห็นเด็กผู้หญิงว่ายน้ำ
ค่ะ
happy มากเด็กๆสนุกทีเดียวครับ
ใช่
นอกเหนือจากห้องพักที่นี่แล้วเนี่ยเรียกว่าการตกแต่งเนี่ยคือมันสไตล์อะไรอะ
ความจริงการตกแต่งนะคะ เปลี่ยนมาหลายสไตล์มาก revise แบบ 72 ครั้ง
70 ครั้งเนี่ยเหรอ
70 กว่าครั้งในเวลาเกือบ 7 ปี เราก็มาลงเอยที่ว่าอะไรของเราเด่น คือวิวเราเด่น วิวเราสวย
อ่า
แล้วก็ธรรมชาติสมบูรณ์ ดังนั้นเราให้เขาเด่นไปให้เต็มที่เลย เราก็เลยใช้อย่างอื่นอ่ะ พยายามแบบ monotone เรียบๆ earth tone
อ๋อ อ่าเพื่อให้มันไม่ดึงความสนใจมาอยู่ในของให้มันไปที่อื่น
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ใช่ ใช่ให้ไปที่ทะเลอย่างเดียว
อ๋อโอ้โหเก่งมากเลยอ่ะไอคนที่แล้วคิดแต่7 ปีเลยเหรอ
ใช่ก็เราก็มาลงเอยที่ Cape Dara เพราะว่าเราอยู่บนแหลมเป็น cape แล้วดาราเนี่ยก็เป็น
ครับ
inspiration เล็กๆ น้อยๆ อย่างเช่นดาว ดูเหมือนสระว่ายน้ำ
อืม
Twinkle Pool ก็จะมีแบบดาวระยิบระยับ
คือถ้ามองจากมุมสูง
ตอนกลางคืนใช่ค่ะ แต่ว่าตอนกลางคืนนะคะ
ครับ
แล้วก็จะเป็น ชื่อ outlet ต่างๆ หรือว่าการตกแต่งพรมก็จะมีระยิบระยับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
จะเป็นดาว
อืม ครับโอ้โหสวยมากเลยเดี๋ยวพาดูหน่อยได้ไหมครับครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ครับ
That you and I could learn to love again after all
ค่ะ
ครับ อันนี้คือ
อันนี้คือห้อง
ห้องอะไร
Top Star Duplex Suite ค่ะ เป็นห้อง
โอ้โห
type สูงสุดของตึกนี้ค่ะ
type สูงสุดและอยู่สูงสุดด้วยป่ะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อยู่ชั้น 25 แล้วก็กินเนื้อที่ถึงชั้น 26 เลย คือเป็น 2 ชั้น
คือที่นี่เนี่ยมีกี่ชั้นนะฮะ
มี 26 ชั้นค่ะ
อ๋อก็คือแบบเดี๋ยวก่อนแปลว่าห้องแบบเนี้ยก็จะมีก็ต้องมีไม่ได้ห้องเดียวสิครับก็ต้องมีหลายห้อง
มี 5 เซตค่ะ
ก็คือเป็นทุกมุมอะฮะ
ค่ะ
อ๋ออย่างนี้ถ้าอันนี้คือมุมที่ดีสุด
ทุกมุมจะเห็นวิวทะเลสวยอย่างนี้หมดเลยค่ะ
อ้าวแล้วถ้าอยู่ด้านหลังเห็นอะไรอะครับ
ก็เห็นเหมือนกันค่ะคือห้องที่นี่การันตีว่าทุกห้องคือเห็นวิวทะเลหมดเลย
อ๋อเหรอฮะ อ๋อดีจัง
ไม่ว่าจะอยู่ด้านหน้าหรือด้านหลัง คือไม่มีว่าด้านหลังเราเห็นนิดเดียวไม่ใช่ค่ะ
แล้วคุณโบมีห้องพิเศษป่ะที่แบบชอบสุดอะ
ถ้าชอบสุดก็ ห้องนี้อะค่ะ ห้องนี้จะเหมาะกับครอบครัว
เพราะอะไรครับ เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าจะชอบมาเป็นครอบครัว
อืมคือมันจะเป็นชัดเจนว่ามันจะมีสองชั้นนะฮะเห็นอ่ยู่
แล้วก็ ใช ใช่ก็คือจะมีพื้นที่เยอะสำหรับครอบครัว แต่ถ้าเป็นคู่รักเนี่ยก็จะเป็นอีก
ครับ
type หนึ่ง
อ๋อซึ่งวันนี้เนี่ยมันเต็ม
ค่ะ ใช่
ก็คือถ่ายไม่ได้วันนี้ห้องนี้ก็เต็ม
ใช่ค่ะ
อันนี้คือมีเวลาถ่ายคือเราถ่ายกัน
แป๊บหนึ่งค่ะ
อีกประมาณได้ประมาณสัก15 นาทีครับก็มีคนมาอยู่แล้ว
<laughs> ใช่ค่ะ
คือมันจะฮอตฮิตขนาดนั้นเลยเหรอห้องแบบเนี้ย
คือต้องบอกว่า Product เราแบบ unique มากอะค่ะ เพราะว่า
ครับ
ด้วยวิวที่ได้คือทุกคนที่มาจะบอกว่าไม่เหมือนอยู่พัทยาเลย
จริง
แล้วก็
วิวดีมาก
ใช่แล้วก็เราไม่คิดว่าพัทยามีหาดที่แบบน้ำใสสวยแล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆอยู่ตรงนี้
มาดูห้องกันดีกว่าครับอันนี้คือห้องนอน
แล้วก็เป็นอันนี้เป็นห้องนอน Master Bedroom จะอยู่ชั้นบน
อ๋อได้ครับได้เดี๋ยวขึ้นไปดูกัน
ค่ะ
No, we made it through the storm. And someone saves their sweet embrace for you and you alone.
อันนี้เป็น Master Bedroom ค่ะ ก็
โอ้
จะมีอ่างอาบน้ำจากุซซี่ใหญ่นะคะ
ฮะโอ้โหอันนี้สวยเลยนะครับก็นั่งชิลไป ดูวิวได้ด้วยพร้อมกันเลย
ใช่
อ๋อเข้าใจแล้วว่า master มันอยู่ข้างบน
ค่ะ
แต่ข้างล่างจริงๆเมื่อกี้ก็ได้เปรียบนะ
ยังไงอะคะ
เพราะว่าข้างล่างเนี่ยเขาออกไปปุ๊บเขามีโต๊ะกินข้าวของตัวเองมีโซฟาของตัวเอง
ส่วนใหญ่ก็เหมือนกับว่าข้างล่างเนี่ยเราสามารถ request เกมได้ มีเกม Wii รุ่นล่าสุด แล้วก็ให้ลูกเล่นอยู่ข้างล่าง
อื ม
พ่อแม่ก็ชิลอยู่ข้างบนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
แล้วก็มีอะไรก็ดูเปิดม่านลงไปดูได้
ม อ๋อ
ค่ะ
พ่อแม่ก็แอบดูลูกทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่อย่างนี้
ใช่
ชิลดีนะฮะอ๋ออันนี้ชิลมากจริงด้วย
ค่ะ ตอนน้ำขึ้นตรงนี้จะสวยมากเลยค่ะ เมื่อก่อนเป็นบ้านพักตากอากาศของตระกูลเก่าแก่อะค่ะไม่ใช่ที่
ครับ แล้ว ทีนี้อะฮะ
public
ห้องเนี้ยราคาที่แบบว่ามาอยู่เนี่ยเท่าไหร่
เข้าพักคืนช่วงนี้นะคะจะอยู่ที่ประมาณ20,000กว่าๆเกือบ30,000ค่ะ
แล้วแต่ละช่วงมันก็ต้องไม่เท่ากัน
ใช่
คือมันประมาณเท่าไหร่บ้าง
จะอยู่ประมาณเกือบ20,000คือแบบแตะประมาณ20,000ละกันไป
คือแบบ ตีซะว่าหมื่นปลายมาก
minimum ใช่จนถึงประมาณเกือบ30,000 ช่วง
ๆ
high season
ซึ่งจริงๆแล้วถือว่าผมว่าราคาดีนะ
อันนี้เป็นราคาช่วงที่ soft opening อยู่ค่ะนี่เราอยู่ soft opening
อ๋อพ่อยังไม่เสร็จ เพราะผมเห็นว่ามันยังมีอีกตึกหนึ่งข้างหน้าทำอยู่
ใช่ ใช่เหลือวิลล่าข้างหน้าอันนั้นจะเป็นตัว
เล็กๆอ๋อนั่นคือวิลล่าไม่ใช่ร้านอาหาร
top สุดใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
คือเป็นวิลล่าส่วนตัวที่อยู่หน้าโรงแรมเลย
ใช่
หน้าชายหาดเลย
เป็นวิลล่าห้าห้องนอนสามชั้น
ห้าห้องนอน
ใช่ค่ะ
อันนี้ต้องครอบครัวใหญ่มาก
ใช่แล้วก็ตอนลูกค้าเข้าพักเนี่ยเรามี plan ว่าเราจะซื้อรถสปอร์ตไว้บริการลูกค้าคือเป็น service หนึ่งแต่ว่าเป็นรถอะไรตอนนี้ยังขออุบไว้ก่อน
กำลังคิดอยู่ด้วยมั้ง
ใช่
โอ้เจ๋งมากเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องกลับมาถ่ายใหม่ ห้องนี้เรียกว่าอะไรนะฮะ
อันนี้ Deluxe Terrace ค่ะ
Deluxe Terrace ก็คือเป็นแค่ Deluxe ธรรมดา
เป็น Deluxe ที่มี Terrace กว้างอยู่ด้านหลัง
มันผมเห็นมี Terrace อยู่แล้วหนึ่งอัน
อ่าใช่แล้วก็มีอันนี้
อันนี้อีก
อีกอันหนึ่ง
โหวันนี้มันใหญ่มากอ่ะ
ก็เหมาะกับถ้าลูกค้าพักสองห้องนะคะแล้วก็เปิดตรงกลางเนี้ยค่ะแล้วก็จอยเป็น
ครับ
terrace ใหญ่มากกว่าเดิมแล้วก็ปาร์ตี้กันได้
แค่นี้ผมว่าก็20คนสบายๆแล้วฮะเอาบาร์มาตั้งได้แล้ว
ใช่ชิลๆตอนกลางคืนแล้วตอนกลางคืนมองข้างนอกนะคะแสงสวยมาก
อ๋อเพราะว่ามันมองเข้าเมือง
เห็นวิวเมืองใช่
อ๋อห้องน้ำก็เห็นวิวนะครับคุณผู้ชมนี่
ก็ถ้าเป็นห้องด้านหลังนะคะจะได้ห้องน้ำ
ครับ
sea view แบบนี้ไม่ว่าจะเป็น Deluxe Corner หรือว่า
อืม
Deluxe Terrace คือที่เนี่ยโจทย์ตอนดีไซน์บอกเลยว่าทุกห้องต้องเห็นวิวทะเล
อ๋อเพราะไม่งั้นจะมาทะเลทำไม
อ่าใช่เพราะว่าวิวเราสวยแล้วเราก็ให้ข้างนอกเด่นให้ข้างนอกแบบว้าวไปเลย
อ๋อเพราะตอนผมบอกตรงคุณผู้ชมตอนแรกผมได้พักนะฮะห้องไม่ได้ห้องนี้ ห้องที่ดีกว่านี้เกือบดีสุดในที่เขาวางไว้แต่
ของตึกหน้า
ของตึกหน้าสำหรับผมผมชอบห้องอย่างนี้มากกว่าเพราะมันแล้วแต่คนนะ
ค่ะ อืม ใช่ลูกค้าบางคนตอนแรกมาบางคนไม่ชอบห้องนี้บอกว่าเนี่ยห้องน้ำอย่างงู้นอย่างนี้แต่พอถ่ายรูปออกมาลูกค้าคนอื่นมากดไลค์อ้าวสวยนี่
อ่า เออ
อะไรเงี้ยคือแล้วแต่คนชอบว่าชอบมุมไหน ส่วนอันนี้เป็นโซนห้องนอนแล้วก็ตรงนั้นก็จะมีระเบียงดูวิวทะเลได้อีกนะคะ
นะฮะนี่ก็เป็นวิวทะเลอีกแล้วคุณผู้ชม มาทะเลถึงทะเลอย่างแท้จริงครับ
ใช่
โหเรียกได้ว่าตรงนี้นี่ถ้าเกิดว่ามาอีก โรงแรมนี่ก็สวยเลยเหมือนกันนะแต่มองไปเห็นก็สวยดีอีกแบบหนึ่ง
คิดว่าแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าเราโชคดีว่ารอบๆเราเป็นต้นไม้หมดเลยเพราะว่าเป็นบ้านตรงนั้น
จริงครับเขียว
ใช่แล้วข้างหน้าเป็นทะเลซึ่งแบบไม่มีที่แบบนี้อีกแล้ว
จริง ครับก็วันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณคุณโบมากนะครับที่อยู่สาพามาดูห้องที่เรียกว่า
ค่ะยินดีค่ะ
โอกาสที่จะเข้ามาได้อยู่นี่ยากมากเนื่องจากว่ามันเต็มตลอดเลยนะครับก็อย่าลืมคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามีโอกาสมาพัทยานะฮะก็จองล่วงหน้ากันนิดนึงนะฮะแล้วจะได้สิ่งที่คุณฝันนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ครับแล้วเดี๋ยวพบกับหนีเที่ยวช่วงต่อไปครับ สนับสนุนโดย Toyota Prius No One Else True Move H 3G Plus และ Wi-Fi
Hey, nice to meet you, what's your name? I saw you walking up my way, girl. Oh, maybe we could spend the day. We could lay my jacket out on the sand and do something.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะบูวี่ก็เลยขอพาคุณผู้ชมเนี่ยหนีเที่ยวกันมาที่เกาะสมุยค่ะ แต่ว่ามาคราวนี้เนี่ยไม่ได้จะพาไปเล่นทะเลก่อนนะคะ แต่โบวี่จะพาคุณผู้ชมมาที่ water park ค่ะ งงเลยสิที่สมุยมี water park ด้วยเหรอ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยตามโบวี่มาเลยค่ะ
Walk again. I believe I've waited long enough. Where do I begin?
ตอนนี้นะคะโบอยู่กับพี่โสนะคะ ซึ่งพี่โสเนี่ยเป็น PR ของที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่โสคะสถานที่แห่งนี้มีชื่อเรียกว่าอะไรคะ
Coco Splash ค่ะ water park อ่าฮะ
Coco Splash
อ่าฮะ water park ค่ะ
Water Park นะคะ คือที่นี่เนี่ยเป็นเหมือน คล้ายๆกับสถานที่
เอ่อ
ให้มาเล่นน้ำเล่นสไลเดอร์กันใช่ไหมคะ
อ่าฮะเล่นน้ำสไลเดอร์ค่ะ
คือเครื่องเล่นของที่นี่เนี่ยมีอะไรบ้างมีกี่ชนิดยังไงบ้างคะ
ก็คือมีทั้งหมด7สไลเดอร์นะคะ
ค่ะ
มี4สระว่ายน้ำแล้วก็มีสระยากุซี่ด้านในค่ะ
จากุซี่ด้านในด้วย
ยากุซี่ด้านในตรงนั้นค่ะ
อ๋อ ตรงนู้นมีสี่สระว่ายน้ำนั่นนี่คือหนึ่ง
อือฮึ อ่ะหนึ่งสอง
สอง
สาม
สาม
นูนสี่
อันนู้นสี่ใช่ไหมคะแล้วก็มีเจ็ดสไลเดอร์
อ่าฮะ ค่ะ อ่าฮะ
เฮ้สไลเดอร์อันที่สูงสุดก็คืออันที่เรายืนอยู่อย่างนี้เลยไหมอันนี้ใช่ไหมคะ
อ่าฮะที่เรายืนอยู่ ค่ะ
อันนี้นี่สูงเท่าไหร่คะเนี่ย
8 เมตรครึ่งค่ะ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากจะมาเที่ยวเนี่ยต้องเสียค่าเข้าประตูประมาณเท่าไหร่คะ
สำหรับคนไทยนะคะก็คือผู้ใหญ่300เด็ก 250ถ้าสมมติว่าเด็กอายุต่ำกว่า90
ค่ะ ค่ะ
เซนฟรีค่ะ
อืมแล้วถ้าต่างชาติอะคะ
อือฮึ ต่างชาติก็450 350
อืม คือที่นี่เนี่ยเครื่องเล่นเนี่ย หลาย ๆ เครื่องก็โอเคแบบเป็นแบบปกติเล่นได้แต่อย่างบางอันอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะเล่นได้ บางอันใช่
มันมีความหวาดเสียวอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะอย่างที่
ใช่มาก
เมื่อสักครู่นี้ที่โบวี่เดินผ่านขึ้นมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะชันเลยคือที่นี่มีจำกัดอายุเด็กไหมคะ
อ่าฮะมีค่ะบางสไลเดอร์คือเราต้องจำกัดหรือไม่งั้นก็ลงกับผู้ปกครอง
ต้อง ค่ะ อ๋อแล้วอย่างเช่นอันเนี้ยค่ะจำกัด
อันตัวเล็กนะเนาะค่ะคือจำกัดอายุค่ะ11ขึ้น
ค่ะ 11ขึ้นไป
อ่าฮะแต่ว่าก็ต้องใจกล้าด้วย
แต่เราผู้ใหญ่เล่นได้ไหมคะอันนั้น
<laughs> ได้ค่ะมันจะพอดีตัวนะคะก็คือเราลงไปเลย
อ๋อ โอ้โห แล้วอย่างนี้ในเรื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัยล่ะคะ เพราะว่าอย่างอันเนี้ยมันก็มีแบบความหวาดเสียวอยู่เหมือนกัน
ก็ ฮะก็คือก่อนที่แขกจะเล่นลงไปใช่ไหมก็คือเราจะมีเจ้าหน้าที่คอยบอกต้องลงท่านี้ท่านี้อะไรแบบเนี้ยค่ะคือมัน
ค่ะ อ๋อ
safe อยู่แล้วอ่าฮะ
ค่ะ นอกจากเด็กๆแล้วเนี่ยผู้ใหญ่มาเล่นเยอะไหมคะที่นี่
ก็เยอะนะคะส่วนมากจะมาเป็นครอบครัวค่ะก็จะมีเด็กมีผู้ใหญ่ปนๆกัน
ถ้าสำหรับผู้ใหญ่ผู้ปกครองที่อยากพาน้องๆมาเล่นแต่ว่าตัวเองไม่อยากเล่นด้วยเนี่ยมีที่สำหรับให้ผู้ปกครองพักผ่อนหรือกิจกรรมอื่นๆไหมคะ
อ่า อ่าฮะก็คือ มีเรามีโต๊ะปิงปองด้านล่างนะคะแล้วก็มีศาลาอย่างเงี้ยก็คือ
อ๋อ นั่งพักผ่อน
นั่งพักผ่อนนอนอะไรเงี้ยเรามี Wi-Fi ให้เล่นด้วยไงคะแล้วก็สามารถเดินดูเด็กๆได้
ค่ะ
Can count the years on one hand that we've been together. I need
โอ้โหยเห็นแล้วโบวี่ก็อยากไปเล่นแล้วนะคะเดี๋ยวตอนนี้โบวี่ขอตัวไปเล่นน้ำก่อนดีกว่าค่ะขอบคุณคุณโสมากนะคะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวไปเล่นน้ำก่อนนะคะ
Here we go. Look, I'm betting you like people, and I'm betting you love freak mode, and I'm betting you like girls to give love to girls and stroke your little ego. I bet you I'm guilty, your honor. That's just how we live in my genre. Who in the hell done paved the road wider? There's only one blow and one.
เป็นยังไงกันบ้างคะกับกิจกรรมสนุกๆที่โบวี่พามาในวันนี้นะคะ กับที่ Coco Splash Water Park นะคะสำหรับใครที่มาเที่ยวที่เกาะสมุยแล้วนะคะ อยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนอกจากเล่นทะเลแล้วอยากทำกิจกรรมอื่นๆ ก็ลองแวะมาที่นี่ได้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้หมดเวลาของโบวี่แล้วโบวี่ต้องไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby. Here we go.
สนับสนุนโดย Toyota Prius No One Else เต้าหู้ไข่พร้อมทาน Daughter Brand
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมหนีเที่ยวในวันนี้แหมคุณผู้ชมคงแอบเสียดายใช่ไหมคะที่ไม่เห็นน้องโบวี่ในชุดบิกินี่แต่ว่าจริงๆแล้วขนาดไม่ใส่บิกินี่ยังเซ็กซี่เลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวครั้งหน้าค่ะลีจะพยายามอ้อนน้องให้ใหม่นะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมได้เวลาของหนีมาโชว์แล้วค่ะหนีมาโชว์ที่ลีเกริ่นไว้แล้วนะคะว่าจะเป็นการโชว์เอาเสียงปืนให้เป็นเสียงเพลงค่ะพบกันใหม่อังคารหน้าเวลาเดิมกับหนีเที่ยวค่ะวันนี้ไปฟังเสียงปืนเป็นเสียงดนตรีกันเลยค่ะบ๊ายบายค่ะ
หนีมาโชว์ในวันนี้นะครับเป็นการรีมิกซ์เสียงปืนให้กลายเป็นเสียงดนตรีเราต้องขอยกนิ้วให้เลยครับกับคลิปนี้ โดยที่คุณจะทึ่งกับการตัดต่อเสียงปืนมารีมิกซ์ให้กลายเป็นเสียงเพลงได้อย่างไม่น่าเชื่อสุดยอดจริงๆครับ ขอเชิญคุณผู้ชมนะครับร่วมสนุกกับทางรายการหนีเที่ยวครับโดยส่ง SMS คำว่าเต้าหู้กระป๋องตาลูกสาวมาที่เบอร์ที่ปรากฏอยู่หน้าจอนี้นะครับ3ท่านแรกที่ส่งมาก่อนก็จะได้รับไปเลยครับเต้าหู้กระป๋องตาลูกสาวคนละ1แพ็คเอาไปทานกันเลยนะครับรีบๆกันหน่อยครับ
ขอเชิญคุณผู้ชมร่วมสนุกกับน้ำดื่มตราสิงห์นะครับ เพียงคุณผู้ชมเข้าไปคลิกไลค์ที่แฟนเพจหนีเที่ยว และร่วมตอบคำถามประจำสัปดาห์ ผู้โชคดีที่ทางทีมงานติดต่อกลับไป ก็นำเอาฝาน้ำดื่มตราสิงห์ขนาดใดก็ได้ 1 ฝา มารับของรางวัลประจำสัปดาห์จากทางทีมงานได้เลยนะครับ รีบๆกันหน่อยนะครับ
พอจะบอกได้ไหมคะว่าราคาของเครื่องเล่น ประมาณเท่าไหร่
ตาย
ใครเขียนสคริปต์เนี่ยมันเขียนไม่ชัดเจนอะ
คือแบบ